สวัสดีค่ะ Guten Morgen ค่ะ เช้านี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ มันก็สุกนิดๆหน่อยๆค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องเก็บทุกเช้านะคะ เพราะว่าดูไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้ว มันก็มีบางลูกที่เริ่มสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเก็บเลยค่ะ จะมาแหวกหาเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ ลูกที่เขาเริ่มจะสุกแล้ว ช่วงนี้ก็เก็บทุกวันเลยค่ะ จับแรงไม่ได้นะคะเนี่ย เริ่มที่จะเละแล้ว บางลูกก็สวย บางลูกก็ไม่สวย ลูกเช่นลูกแบบนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะคะ ของลูกนี้ก็สวย ลูกนี้ก็ใหญ่ จับแรงไม่ได้นะคะ นี่ไหลของเขา เริ่มออกยาวเลยค่ะนี่ แล้วก็มาคนนี้ สุกแล้ว ว้าววันนี้สตรอเบอรี่สุกเยอะมากเลยค่ะเช้านี้ นี่ นี่เป็นผักของเราที่เริ่มเจริญงอกงามนะคะ ผักคะน้าก็เริ่มสวยแล้วค่ะ จะใกล้ได้ตัดกินแล้ว นี่ก็เป็นผักสลัดค่ะ เป็นเรดิชหรือลาลีเซียนนะคะกำลังขึ้นหัวหรือมีหัวนั่นเองค่ะ ก็เป็นดอกโบตันนะคะ เขากำลังบานค่ะ นี่สีขาวสวยค่ะ ตรงนู้นก็เป็นที่ที่เราปลูกสตรอเบอรี่นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ สตรอเบอรี่ เก็บทุกเช้าก็ได้ประมาณเท่านี้แหละค่ะ บรรยากาศยามค่ะเช้า ช่วงนี้เยอรมันฝนตกทุกวัน